กัมพูชาวอนซะแล้วสะพัดเขมรฮาร์ดคอร์ห้าว ขู่เล็ง BM21 ใส่เวียดนามถล่มให้พินาศ หากไม่หยุดถมทะเลค่ะ หลังจากที่มีรายงานสะพัดว่าเขมรเนี่ยเดือดจัดเลยนะคะ ลั่นพร้อมตั้งจรวด BM21 เล็งใส่เวียดนาม ขู่หยุดถมทะเลทันที ไม่งั้นมีถล่มพินาศ กระแสเดือดพุ่งขึ้น หลังฝั่งเขมรฮาร์ดคอร์ออกโรงเตือนแรงสุดในรอบปีเลยค่ะ สืบเนื่องจากรายงานข่าวความเคลื่อนไหว โครงการถมทะเลสร้างถนนเชื่อมเกาะเตียนไห่ ระยะทาง สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ของเวียดนาม ปรากฏว่าเป็นข่าวใหญ่ในประเทศมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยมีรายงานว่าขณะนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองที่บริเวณชายแดนทางทะเล ระหว่างเวียดนามกัมพูชา เมื่อมีการเผยแพร่ภาพและคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงเครื่องจักรหนัก ทั้งรถแบ็คโฮและรถบรรทุกกำลังเร่งดำเนินการถมดินเพื่อสร้างถนนเชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินใหญ่ จังหวัดฮาเตียนกับเกาะเตียนไห่ ซึ่งเป็นเกาะใหญ่ทางตอนใต้ของเวียดนาม รวมระยะทางกว่า สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ โดยการก่อสร้างถนนข้ามทะเลดังกล่าว ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของเวียดนามค่ะ ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงการคลองฟูนันเตโชของกัมพูชา ซึ่งเป็นเมกะโปรเจกต์มูลค่ากว่า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่รัฐบาลกัมพูชาหวังใช้เป็นเส้นทางโลจิสติกส์หลักเพื่อลดการพึ่งพาเวียดนามและกระตุ้นเศรษฐกิจ ขณะที่เพจดังอย่าง Drama Addict และข้อมูลจากโซเชียลมีเดียระบุว่าก่อนหน้านี้เวียดนามเคยแสดงความกังวลว่าคลองดังกล่าวค่ะจะส่งผลกระทบต่อทางเดินน้ำและอาจทำให้น้ำท่วมพื้นที่เวียดนาม แต่ฝ่ายกัมพูชายังคงมีการเดินหน้าโครงการต่อ เวียดนามจึงดำเนินการโครงการถนนเชื่อมเกาะนี้ซึ่งในทางภูมิศาสตร์แนวถนนดังกล่าวเปรียบเสมือนกับเขื่อนที่ขวางหน้าอ่าวทางออกของคลองฟูนันเตโชค่ะ ซึ่งผลกระทบจากการสร้างถนนนี้อาจทำให้ทางออกสู่ทะเลของคลองฟูนันเตโชนั้นถูกปิดกั้น หรือเหลือช่องทางเพียงเล็กน้อย ทางฝั่งน่านน้ำไทย ส่งผลให้เรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ไม่สามารถผ่านได้ หรือว่าหากผ่านได้ก็ต้องมีการเดินเรืออ้อมเป็นระยะทางไกลค่ะ สิ้นเปลืองทั้งเวลาและพลังงานซึ่งอาจทำให้ความคุ้มค่าของโครงการคลองฟูนันเตโชนั้นลดลงจนถึงขั้นวิกฤตเลยล่ะค่ะ สถานการณ์ดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับชาวกัมพูชาเป็นอย่างมาก โดยมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลเนี่ยอ่อนแอค่ะ ที่ปล่อยให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้กับเกาะเตียนไห่ ประกอบกับมีข่าวความขัดแย้งอื่นๆ เช่นกรณีการลวนลามผู้ต้องหาหญิงชาวเวียดนาม ทำให้รัฐบาลกัมพูชาถูกโจมตีอย่างหนักค่ะขณะที่ล่าสุดมีรายงานสะพัดออกมาว่าเขมรท้ารบเวียดนามซะแล้วล่ะค่ะ โดยทางเพจหลงเกาหลีโพสต์ข้อความระบุว่าเขมรเนี่ยเดือดจัดเลยค่ะ ลั่นพร้อมตั้งจรวด BM21 เล็งใส่เวียดนาม ขู่หยุดถมทะเลทันที ไม่งั้นมีถล่มพินาศ กระแสเดือดพุ่งขึ้น หลังฝั่งเขมรฮาร์ดคอร์ออกโรงเตือนแรงสุดในรอบปี เวียดนามยังคงมีการเดินหน้าถมทะเลต่อเนื่อง ซึ่งก็ทำให้ฝั่งเขมรเนี่ยมองว่าเป็นการรุกล้ำพื้นที่เขมรประกาศชัดนี่ไม่ใช่ไทยนะเวียดนาม อย่าคิดว่าจะยอมง่าย พร้อมขยับกำลังทหารตั้ง BM21 ไว้ประจันหน้า หากเวียดนามไม่ชะลอการถมทะเล สถานการณ์กำลังระอุค่ะจนหลายฝ่ายจับตาว่าอาจบานปลาย กลายเป็นความขัดแย้งระดับภูมิภาค ยังไม่มีสัญญาณว่าฝั่งเวียดนามจะหยุดการถมทะเลนะคะ ทำให้แรงกดดันนั้นเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมง อย่างไรก็ตามข้อมูลนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ แม้ไม่มีสัญญาณจากกองทัพกัมพูชา ว่ามีการเคลื่อนไหวจริงตามที่กระแสโซเชียลนั้นกล่าวอ้าง แต่การโพสต์ดังกล่าวกลับถูกแชร์รัวๆในหลายเพจสายการเมือง จนทำให้บรรยากาศสองประเทศนั้นดูตึงมากกว่าปกติค่ะ